สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ ตัฟซีรอัลกุรอาน โดยอาจารย์มุนซิร มันติเมาะ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสงบสุขความสันติความเมตตาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับท่านพี่น้องผู้ที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟังรายการวิทยุเสียงอิสลามแล้วก็ทาง มุสลิมออนแอร์ทางช่อง YouTube นะครับ พี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่านครับอัลฮัมดุลิลละห์รายการตัฟซีรุลกุรอานกลับมาพบกับท่านพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งก็ต่อเนื่องกันไปสำหรับการพูดคุยสำหรับการอธิบายอัลกุรอานที่เรานั้นได้ติดตามกันมาอย่างตลอดนะครับในวันนี้เราก็จะมาทำการพูดคุยในเรื่องราวของการอธิบายอัลกุรอานในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์องค์การที่หกสิบเอ็ดเราก็จะมาต่อกันให้จบนะครับหลังจากที่ครั้งที่แล้วเราก็ได้พูดคุยกันแล้วก็ได้นำเสนอเรื่องราวต่างๆที่บรรดานักวิชาการมุฟัสซิรีนนะครับได้หยิบยกสิ่งต่างๆที่เป็นความเข้าใจจากอายะห์อัลกุรอานองค์การที่หกสิบเอ็ดของซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ ก่อนอื่นนะครับผมก็อยากจะให้พวกเรานั้นได้รับความจำเริญได้รับความเป็นสิริมงคลกับการไปดูที่ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับพี่น้องท่านใดที่มีกุรอานอย่าลืมนะครับเหมือนเดิมเปิดไปที่ซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะที่หกสิบเอ็ดครับในองค์การนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้นะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมวะอิซกุลตุมยามูซาลันนัสบิรอะลาตออามินวาฮิดนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าววะอิซกุลตุมยามูซา นะครับและจงระลึกถึงในขณะที่ พวกเจ้าหมายถึงบรรดาพวกบรรดากลุ่มชนบานีอิสราเอลที่ได้กล่าวกับนบีของเขาก็คือท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามนั้นอัลันนัสบิระเขากล่าวว่าเราจะไม่ทนต่อการ ทานต่อการกินไม่อดทนต่ออาหารแต่เพียงอย่างเดียวเนี่ยอะลาตออามินวาฮิดเราจะไม่อดทนอีกแล้วกับอาหารแค่เพียงหนึ่งชนิดเพียงหนึ่งอย่างฟะดะอุลานาร็อบบะกะ มูซาเจ้าจงขอ ขอวิงวอนขอต่อพระผู้อภิบาลของเจ้านะให้แก่พวกเราเถิดนะยุคริจละนามิมมาตุมบิตุลอัรดุมิมบักลิฮาวะกิซาอิฮาวะฟูมิฮาวะอาดาซิฮาวะบะซอริฮา ได้ขอจากพระผู้อภิบาลของเจ้านะครับให้พระองค์ได้ทรงทำให้งอกเงยหรือว่าทำให้ออกมาจากแผ่นดินนะครับอันได้แก่อะไรบ้าง นะมินบักลิฮานะครับได้แก่พืชผักต่างๆนะครับพืชผักใบเขียวต่างๆนะวะกิซาอิฮาและแตงกวาให้มันงอกเงยขึ้นมาจากพื้นดินนะครับวะฟูมิฮาจากกระเทียมนะครับให้มันงอกเงยจากพื้นดินนะครับวะอาดาซิฮา แล้วก็ จากถั่วจากบรรดาถั่วต่างๆนะครับว่าบาซอลีฮาจากหัวหอม นะครับจากบรรดาหัวหอม ท่านอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวต่อนะครับกอละอะตัสตับดิลูนัลลซีฮุวะอะดนาบิลลซีฮุวะค็อยรท่านอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าว บอกเล่าเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ให้กับพวกเราได้รับทราบบอกว่าท่านนบีมูซา ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามก็ตอบกลับพวกบรรดากลุ่มชนของเขากลุ่มชนของนบีมูซาก็คือบันิอิสรออีลตอบกลับกลุ่มชนของ ท่านเองนะครับด้วยกับประโยคที่บอกว่ากอละอัตัสตบดิลูท่านนบีมูซากล่าวว่าพวกท่านทั้งหลายนะครับจะเอาสิ่งที่อะไรอัลลซีฮุวะอัดนาสิ่งที่มันต่ำกว่าบิลลซีฮุวะคอยรไปแลกนะครับว่าอิสตบดิลูแปลว่าไปแลกไปเปลี่ยนเอาสิ่งที่มันต่ำต้อยกว่าไปเปลี่ยนไปแลกกับบรรดาสิ่งที่มันประเสริฐกว่ามันดีกว่ากระนั้นหรือท่านนบีมูซาตั้งคำถามกับกลุ่มชนของท่านก็คือกลุ่มชนบานีอิสราเอลอิฮบิตูมิสรอน จงไปในเมืองเลยท่านนบีมูซาบอกว่าพวกเจ้าจงเข้าไปในเมืองไปอยู่ในเมืองเถอะนะครับฟาอินนะละกุมมาซะอัลตุมแล้วก็ขอนะขอเจ้าจงขอพวกเจ้าทั้งหลายพวกท่านทั้งหลายเนี่ยจงไปขอนะขอสิ่งต่างๆเหล่านั้นสิ่งต่างๆเหล่านั้นก็จะได้เป็นของพวกเจ้าพวกเจ้าก็จะได้รับนะครับจากสิ่งที่พวกเจ้าได้ขอวะดูริบัตอะลัยฮิมุซซิลละตุวัลมัสกานะตุท่านนบีมูซาได้กล่าวต่อนะครับ และแล้วความอัปยศนะครับความอัปยศอดสูอะลัยฮิมุซซิลละตุวัลมัสกานะความอัปยศอดสูความ ขัดสนยากจนข้นแค้นก็ได้ถูกอะไรครับดูริบัตถูกกระหน่ำ นะครับอะลัยฮิมมายังพวกเขานะบรรดาพวกบานีอิสราเอลพวกเขาก็ได้อะไรครับ ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามก็ได้ นะครับได้กระทำการไล่ตะเพิดบรรดากลุ่มชนของท่านนะครับไปอยู่ในเมืองนะครับในเมืองตรงนี้นะครับก็คือนักวิชาการบอกว่าหมายถึงไบตุลมักดิสนะครับก็คือเยรูซาเล็ม นะวะบาอูบิฆอฎบิมมินัลลอฮ์แล้วก็ความ โกรธกริ้วจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพวกเขาก็ได้นำกลับไปด้วยนะครับซาลิกะบิอันนะฮุมกานูยักฟูรูนดังกล่าวนี่แหละพวกเขาเป็นผู้ที่ปฏิเสธสัญญาต่างๆนะครับปฏิเสธสัญญาต่างๆบิอายาติลละสัญญาณต่างๆของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะยักตุลูนันนบียีนบิฆอยริลฮักพวกนี้ชอบที่จะประหัตประหารบรรดาศาสนทูตบรรดานบีของพวกเขาโดยปราศจากความชอบธรรมซาลิกะบิมาอาซอวะกานูยะตะดูนดังกล่าวนี้เองพวกเขาจึงกลายเป็นบุคคลหรือว่ากลุ่มชนที่ละเมิดขอบเขตของพระผู้เป็นเจ้า ในโองการนี้ครับท่านนบีมูซาได้พูดคุยกับกลุ่มชนของท่านก็คือบานีอิสราเอลซึ่งบรรดานักวิชาการมุฟัสซิรินบอกว่าโองการเนี่ยเป็นโองการที่แสดงออกถึงความอัปยศอดสูความยากจนข้นแค้นนะครับที่ได้ประสบกับบรรดากลุ่มชนบานีอิสราเอลหรือว่ากลุ่มชนชาวยิวเหมือนกับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้กล่าวนะครับวะดูริบัตอะลัยฮิมุซซิลละตุวัลมัสกะนะวะบาอูบิฆอดบิบิฆอดบิมินัลลอฮ์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในกล่าวช่วงนี้นะครับบรรดาความต่ำต้อยความอัปยศอดสูคำว่าอัซซิลละหมายถึงความต่ำต้อยความอัปยศอดสูวัลมัสกะนะ ความยากจนข้นแค้นความขัดสนนะครับวะบาอูบิฆอดบินได้ถูกกระหน่ำ นะลงไปยังพวกเขานะครับก็ได้ถูกกำหนดให้เกิดในช่วงของวิกฤตการณ์ข้าวยากหมากแพง นะครับมีแต่คนจนนะครับมีแต่คนล้มละลายแล้วก็มีแต่คนที่เป็นคนชนชั้นต่ำนะแล้วก็วะบาอูบิฆอฎบิมินัลลอฮ์พวกนี้ก็ได้นำนะครับนำความโกรธกริ้วของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปด้วยในขณะเดียวกันนี่คือการถูกลงโทษของพวกเขาโดยที่บรรดากลุ่มชนบันีอิสราเอลเองเป็นกลุ่มชนที่เป็นต้นเหตุแล้วก็มีส่วนในการทำให้เกิดขึ้น ทำให้ความยากจนขัดสนเกิดขึ้นในประชาชาติในกลุ่มชนของเขานะครับทำให้อะไรนะครับทำให้ความต่ำต้อยมันเกิดขึ้นกับประชาชาตินะครับหมดสภาพหมดอะไรตายอยากด้วยกับตัวของพวกเขาเองดังนั้นท่านอันฮัสซันรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้กล่าวเอาไว้นะครับบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงทำให้บรรดากลุ่มชนบันีอิสราเอลนั้นมีความต่ำต้อยจึงไม่มีใครที่จะไปขัดขวางพวกเขาได้นะครับไม่มีใครที่จะไปกำหนดให้พวกเขานั้นต่ำต้อยได้ไม่มีใครที่จะทำให้พวกเขานั้นไปตกต่ำอยู่แทบเท้าของบรรดามุสลิมีนได้ และความจริงก็ได้ปรากฏว่าพวกเขาได้กระทำตัวของพวกเขาเองนะครับ ปรากฏว่าบรรดากลุ่มชนที่ มีเขาเรียกว่าอะไรครับมีเขาเรียกว่ามีสภาพที่เหนือกว่านะครับก็คือบรรดากลุ่มชนมายูซีพวกบูชาไฟนะครับก็ได้ทำการกำหนดเก็บรีดไถภาษีรายหัวแก่พวกเขาเพื่อเป็นการตอกย้ำความยากความลำบากความขัดสนเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับกลุ่มชนที่เป็นกลุ่มชนบูชาไฟนี้นะครับในส่วนตรงนี้เป็นการอธิบายในตัฟซีรของอิบนุอบีฮาเตมเล่มที่หนึ่งหน้าที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าและหนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะครับท่านอาบุญอาลียะท่านอบุญอาลียะอัลรอบียะอิบนุอานัสแล้วก็ท่านอิหม่ามอัสซุดดีได้กล่าวเอาไว้คำว่าอัลมัสกานะตูคำว่าอัลมัสกานะตูนี่มีความหมายแปลว่าขัดสนแปลว่าแร้นแค้นมีความยากลำบากนะครับอยู่ในตัฟซีรของอิบนุอบีฮาเตมเช่นเดียวกันนะครับท่าน อาตียะห์อัลอาฟีนะครับก็ได้อธิบายคำนี้นักมุฟัสซิรินอีกท่านหนึ่งนะครับบอกว่าอัลมัสกานะตูมีความหมายว่าการถูกเรียกเก็บภาษีนะครับในตัฟซีรของอิบนุอบีฮาเตมก็ได้อธิบายเอาไว้ดังนั้นคำดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่กล่าวเอาไว้ช่วงท้ายเนี่ยนะครับที่กล่าวว่าวะบาอูบิกอฎบิมมินัลลอฮ์พวกเขาก็ได้นำเอาความโกรธกริ้วของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยกลับไปด้วย ท่านอิหม่ามอัดดอฮากรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านก็ได้กล่าวบอกว่าพวกเขาหมายถึงพวกเขาเนี่ยสมควรที่จะได้รับความโกรธกริ้วจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างจัง นะครับในตัฟซีรของอัตตบารีนะครับเล่มที่สองหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดท่านอิหม่ามอัดดอฮากบอกว่านี่คือความสมเหตุสมผลที่พวกเขาจะได้รับการโดนลงโทษแบบนี้ประเภทนี้เพราะพวกเขาเป็นบุคคลที่ละเมิดคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับท่านอิบนุญะรีรอัตตบารีก็ได้กล่าวต่อนะครับนี่คือคำดำรัสนะครับที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้เนี่ยวะบาอูบิกอฎบิมมินัลลอฮ์และพวกเขาก็ได้นำเอาความโกรธกริ้วกลับความโกรธกริ้วของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากลับไปด้วยก็คือพวกเขาเนี่ยนะครับหันหลังแล้วก็กลับ นะครับคำว่าบาอะบาอะตรงนี้แปลว่าเอากลับไปใช้นะครับใช้ได้ทั้งกับความดีแล้วก็ใช้ได้ทั้งกับความชั่วนะครับเวลาที่เราพูดเนี่ยบาอะฟูลานุนบิซันบิฮีนะครับแปลว่าอะไรครับคนคนหนึ่งเด็กคนหนึ่งได้นำกลับไปนำอะไรครับนำบาปของเขาได้กลับไปด้วยนะครับยาบูอุบิฮีเบาอันบาวาอันนี่นะครับเป็นคำที่มีความหมายบอกว่านำกลับไป ดังนั้นหมายถึงเอากลับไปทั้งความดีก็ได้ทั้งความชั่วก็ได้แต่ในที่นี้หมายถึงนำความโกรธกริ้วของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากลับไปด้วยเหมือนกับท่านอิบนุญะรีรอัตตะบรีก็ได้หยิบยกอีกวรรคหนึ่งของโองการอัลกุรอานนะครับที่เป็นคำดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้กล่าวบอกเอาไว้อินนีอูรีดูอัน ตะบูอันตะบูนะครับ อันตะบูอะบิอิสมีวะอิสมิกะนะครับซึ่งก็มีความหมายถึงการหันกลับไปนะครับแบกความผิดกลับไปนะแบกความผิดของฉันและของท่านกลับไปด้วยนะครับคำว่าอินนีแท้จริงฉันเนี่ยมีความปรารถนาอันตะบูอะที่จะแบกอิสมีความผิดของฉันว่าอิสมิกะความผิดของท่านกลับไปด้วยอันนี้ก็เป็นสำนวนนะครับในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานที่ใช้คำว่าบาอะนะครับซึ่งนักวิชาการโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านอิบนุญะรีรอัตตะบารีก็ได้หยิบยกมาดังนั้นความหมายในประโยคนี้ก็คือพวกเขาบรรดากลุ่มชนชาวบานีอิสราเอลนั้นเป็นผู้ที่แบกรับความโกรธกริ้วของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากลับไปด้วยพวกเขาเป็นผู้ที่ได้รับความโกรธกริ้วแล้วก็เป็นผู้ที่สมควรจะได้รับความโกรธกริ้วจากพระผู้เป็นเจ้าโดยไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลยอันนี้เป็นการอธิบายของอัตตบารีเล่มที่สองหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับ ในช่วงที่สองทับหนึ่งสามแปดพี่น้องครับคำดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่บอกนะครับแล้วก็ในวรรคต่อมาที่พระองค์ได้ทรงบอกซาลิกะบิอันนะฮุมกานูยักฟูรูนบิอายาติลลาฮิ ดัง ดังกล่าวนี่เองนะครับคำว่าซาลิกะหรือจะแปลว่าก็เพราะว่านะครับหรือว่าดังเช่นนี้เองหรือว่าดังกล่าวนี้เองก็ได้พวกเขาก็ได้ปฏิเสธบิอันนะฮุมแท้จริงพวกเขาเหล่านั้นกานูเป็นผู้ที่ยักฟูรูนะปฏิเสธบิอายาติลลาโองการต่างๆของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะยักตุลูนันนบียีนะและพวกเขายังทำการประหารชีวิตทำการสังหารบรรดาศาสนทูตบิฆอยริลฮักกิโดยปราศจากความเป็นธรรมปราศจากความชอบธรรมในโองการนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสได้กล่าวเอาไว้บอกว่านี่คือความอัปยศ นะครับแล้วก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้พวกเขามีความขัดสนความโกรธกริ้วจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ประสบกับบรรดากลุ่มชนบานีอิสราเอลนั้นเป็นการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบโต้พวกเขาในขณะที่พวกเขามีความยโสโอหังไม่ยอมปฏิบัติตามสัจธรรมปฏิเสธอายะห์ต่างๆปฏิเสธโองการต่างๆของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดูถูกเหยียดหยามนำเอาศาสนานำเอาศาสนบัญญัตินะครับมาดูถูกแล้วก็ฆ่าบรรดานบีสังหารบรรดานบีนะครับจนกระทั่งพวกเขาเนี่ยนะครับ ไม่มีอะไรที่จะมีความเลวร้ายไม่มีอะไรที่มันจะเหิมเกริมไปมากกว่านี้อีกแล้วการฆ่าบรรดานบีนั้นเป็นโทษมหันต์แล้วก็เป็นเป็นการสร้างความเสื่อมเสียบนหน้าแผ่นดินนี้อย่างมากมายมหาศาลเพราะนบีหรือบรรดาศาสนทูตทุกๆคนนั้นเป็นเป็นผู้ที่รับใช้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่ประกาศศาสนาให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นตรงนี้เองครับเป็นความผิดอันใหญ่หลวงที่บรรดากลุ่มชนบานีอิสราเอลได้กระทำนะครับการละเมิดต่อบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับดังนั้น มันคือความจองหองมันคือความยโสโอหังซึ่งอยู่ในประมวลความหมายของคำว่าอัลกิบรุคำว่าอัลกิบรุนะครับซึ่งเป็นคำที่อยู่ในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะบรรดาพวกที่เป็นชาวบันิอิสราเอลนั้นมีคุณลักษณะประการนี้แหละครับอัลกิบรุหมายถึงเป็นผู้ที่มีความยโสโอหังแล้วก็มันก็ไปสอดคล้องกับคำสั่งของท่านรอซูลกับหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บอกว่าอัลกิบรุบัตรุลฮักกีวะฆัมวะฆัมตุนนาซีอัลกิบัรหรือความยโสโอหังก็คือการที่ไม่พอใจต่อความจริงแล้วก็ เป็นอะไรครับ ไม่พอใจต่อความจริงแล้วก็ เป็นผู้ที่ปฏิบัติประพฤติร้ายต่อผู้อื่น นี่แหละครับคือสิ่งหนึ่งที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้ท่านอิหม่ามอะห์มัดรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้รายงานจากท่านอับดุลลอฮ์อิบนิมัสอูดบอกว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ในหะดีษบทหนึ่งอาชัดตุนนาซิอาซาบันยอมัลกิยามะติคนที่จะถูกลงโทษที่รุนแรงที่สุดหนักหน่วงที่สุดในวันกิยามะห์นั่นก็คือคนที่ฆ่านบีของพวกเขารอจุลุนกอตะละฮูนบียุนคนที่ฆ่าศาสนทูตของเขาฆ่าบุคคลที่เป็นนบีของพวกเขารอจุลุนกอตะละฮูนบียุน นะครับแปลว่าอะไรพี่น้องครับคำว่าคนคนหนึ่งที่กอตะละฮูนบีของเขาได้ไปกระทำการสังหารเขาเอาหรือคนที่กอตะละนบียันไปสังหารนบีไปสังหารบุคคลที่เป็นศาสนทูตคนประเภทนี้คือคนชั่วคือคนเลวที่จะได้รับการลงโทษแบบหนักหน่วงแล้วก็สาหัสสากรรจ์ที่สุดเลย คนประเภทที่สองวะอิมามุดอลาละตินก็คือผู้นำนะครับผู้ที่เป็นแกนนำที่นำพาไปสู่ความหลงผิดนะครับวะมุมัสซิลุน มินัลมุมัสซิลีนะประการที่สามก็คือคนที่ทำรูปปั้นรูปเคารพคนสามประเภทนี้จะเป็นบุคคลที่จะได้รับการลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างหนักหน่วงอย่างแสนสาหัสดังนั้นพี่น้องอยู่ห่างๆคนสามประเภทนี้เอาไว้นะครับเพราะว่าคนสามประเภทนี้จะเป็นบุคคลที่ถูกลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับมีเหตุผลหนึ่งซึ่งบรรดานักวิชาการได้อธิบายเอาไว้บอกว่า สาเหตุที่เขาคนบันิอิสรออีลที่เขาจะถูกลงโทษนั่นก็เพราะว่าพวกเขาเนี่ยไปละเมิดสิทธิไปละเมิดนะครับสิทธิของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไปฝ่าฝืนที่ในภาษาอาหรับใช้คำว่าอัลอิสยานนะครับอัลอิสยานหมายถึงการกระทำสิ่งที่เป็นการต้องห้ามสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามและคำว่าอัลอิฮติดะ อัลอิอติดะคำว่าอัลอิอติดะเนี่ยนะครับคือการกระทำที่เลยขอบเขตที่ศาสนาอนุมัติเอาไว้เลยขอบเขตในสิ่งที่เป็นคำสั่งใช้จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่เองครับเป็นเหตุที่ทำให้บรรดากลุ่มชนบันิอิสราเอลเป็นผู้ที่อยู่ในความต่ำต้อยหลังจากที่พวกเขาได้รับความประเสริฐได้รับความดีงามได้รับอะไรต่อมิอะไรเนียมะต่างๆความโปรดปรานต่างๆจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากมายแต่พวกเขาก็ไม่สำนึกเราซึ่งเป็นมุสลิมจำเป็นที่เราจะต้องสำนึกในกรุณาธิคุณของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆที่ทำให้วันนี้เรายังมีชีวิตอยู่และได้เรียนรู้ความผิดพลาดของคนในยุคก่อนๆครับฝากเอาไว้เป็นบทเรียนแต่เพียงเท่านี้ครับครั้งหน้าเราจะมาอธิบายกันต่อในโองการต่อไปวันนี้จากลาแต่เพียงเท่านี้นะครับวัลลอฮุวะลียุตเตาฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มุนซิร มันติเมาะ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม